เรื่องราวนี้นะคะถูกเปิดเผยจากเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้ได้มีการโพสต์ข้อความระบุว่าเซลล์รถป้ายแดงปลอมมาใส่ให้โดนจับใครต้องรับผิดชอบศูนย์รถที่เซลล์ทำงานต้องเข้ามาดูแลแก้ไขเยียวยาลูกค้าไหมความเชื่อมั่นเชื่อใจของผู้บริโภคจะมีหรือไม่สุดท้ายกลายเป็นคดีอาญานี่ไม่ใช่คดีธรรมดาอาญานะคะยอมความไม่ได้นะคะทางนี้เนี่ยอยากจะช่วยเตือนภัยแล้วก็ช่วยแชร์เพื่อขอร้องความเป็นธรรมนั่นเอง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
นี่เป็นข้อความที่โพสต์ระบุไว้นะคะ โดยทั้งนี้ทั้งนั้นผู้เสียหายชื่อคุณบี เป็นนามสมมุติเอาไว้ละกันนะคะ คือเธอเนี่ยไปซื้อรถกระบะนะคะ ยี่ห้อหนึ่ง แล้วก็มีการเล่าให้ฟังด้วยว่าวันที่ 21 สิงหาคมที่ผ่านมาเนี่ยตัดสินใจซื้อรถแล้วนะ แล้วก็ได้รถกระบะป้ายแดงมาก็ดีใจ เป็นแบบผ่อนชำระค่างวดจากโชว์รูมขนาดใหญ่ ย่านตลิ่งชัน
อืม
ย่านตลิ่งชัน แต่ตรงไหนไม่รู้
ค่ะ
แต่ย่านตลิ่งชัน หลังจากนั้นนะคะก็ใช้งานตามปกติวันที่ 6 กันยายนที่ผ่านมารถกระบะที่ตนเองเพิ่งออกมาเนี่ยถูกตำรวจเรียกก็อาจจะเอ๊ะป้ายแดงหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ยนะจากการตรวจสอบแล้วเนี่ยตำรวจก็เลยบอกว่าตั้งข้อหามาเลยว่าตนเนี่ยใช้ป้ายทะเบียนแดงปลอม
ค่ะ อ้าวคือมารู้ก็ตอนที่ตำรวจเรียกแล้วนะเนี่ยว่าแบบปลอมอะ
ก็ตกใจสิทีเนี้ยคุณบีก็เลยพยายามอธิบายว่าเฮ้ยเนี่ยมันไม่ได้ปลอมนะออกมาจากศูนย์เลยเพิ่งซื้อมาจากย่านตลิ่งชันจะปลอมได้ยังไงแต่ตำรวจก็บอกว่าไม่ได้เนี่ยมันปลอมปลอมก็คือผิดทีนี้ก็เลยตัดสินใจโทรหาเซลล์ที่ขายรถให้นะคะแล้วก็ให้เซลล์เนี่ยคุยกับเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ระหว่างที่เซลล์กับเจ้าหน้าที่คุยกันเนี่ยการสนทนามันดันมีการท้าทายกันเกิดขึ้นนะสิ
อ้อค่ะ ค่ะ โอ้มีการท้าทายด้วยเหรอ
คือจากการที่จะเป็นเคลียร์ปัญหาให้นะกลายเป็นท้าทายกันให้ดำเนินคดีความสุดท้ายเนี่ยคุณบีนะถูกควบคุมตัวมายังที่สภ.บางแก้วและถูกตั้งข้อหาด้วยนะว่าเป็นการใช้เอกสารทางราชการปลอมโอ้โหท้าทายกันทำไมก่อน
ค่ะ ค่ะ โอ้ใช่
นะทีเนี้ยมันไม่ใช่แค่นั้นเพราะว่าเมื่อไปถึงสถานที่สภ.แล้วเนี่ยจะต้องมีการใช้เงินประกันตัว
ค่ะ
จำนวน 100,000 บาทค่ะ
โอ้โฮไม่น้อยนะ
ไม่น้อย 100,000 บาทเนี่ยโอ้โหมหาศาลนะในช่วงเวลาที่เหมือนกับเราหาเงินยากลำบากแต่ช่วงเวลานั้นคุณบีเองก็ไม่มีเงินประกันตัวก็
ค่ะ อืม
100,000 บาทอะเนาะจึงขอร้องให้เซลล์จากโชว์รูมเนี่ยมาประกันตัวให้แต่ระหว่างนั้นที่จะต้องรอเนี่ย5 ชั่วโมง
โอ้ยาวนาน
5 ชั่วโมงนี้ไม่ได้นั่งรอเฉยๆนั่งรอแบบว่าถูกขังอะ
โอ้โฮค่ะ
5 ชั่วโมงนะคะโดยหลังจากนั้นเนี่ยเซลล์จากโชว์รูมก็ถึงจะนำเงินมาประกันตัว
โอ้โฮ
ทั้งนี้เนี่ยคุณบีก็เลยเหมือนแบบเรื่องราวมันเกิดขึ้นมันไม่ยุติธรรมกับเธอเลยอ่ะมันเกิดเรื่องราวแบบนี้ขึ้นได้ยังไงแล้วก็เลยตัดสินใจไปร้องเรียนหลายที่นะคะแต่ว่าไม่ได้รับการช่วยเหลือ
ค่ะ
แล้วก็ยืนยันนะคะว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการทำป้ายปลอมตนเองเนี่ยเป็นเพียงแค่ผู้ที่ซื้อรถมาจากโชว์รูมในสภาพที่เป็นป้ายที่ทดแทนก่อนป้ายจริงจะมาเท่านั้นขอแสดงความบริสุทธิ์ใจเลยนะแล้วก็ไม่รู้เลยว่าทำไมชีวิตต้องมาเจอเรื่องราวแบบนี้จะต้องมาถูกดำเนินคดีอาญาโดยที่ตนเองนั้นเนี่ยไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้อง อยากจะขอความเป็นธรรมกับเรื่องที่เกิดขึ้นนั่นเอง
อืมเห็นใจจริงๆนะเพราะว่าเราแบบได้ป้ายแดงมารถคันใหม่อะไรอย่างงี้ด้วยเราก็ไม่คิดไงว่าป้ายแดงเรามันจะเป็นป้ายปลอมอะ
คือเราไม่คิดอยู่แล้วเพราะว่ารถออกมาจากโชว์รูมเราก็ต้องมั่นใจอยู่แล้วว่าทุกอย่างมันถูกต้องและโชว์รูมเนี่ยเป็นผู้ดูแลให้ไง
เออใช่ ค่ะ เออใช่
มันก็เลยกลายเป็นว่าโอ้โหพอคุณเอาป้ายแดงปลอมมาใส่แบบเนี้ยมันผิดกฎหมายแบบเป็นคดีอาญาเลยฉะนั้นเนี่ยถ้าใครจะไปออกรถต้องระวังเอาไว้เลยนะตรวจสอบให้ดีบางทีเราอาจจะต้องเหมือนแบบเช็คข้อมูลให้ถี่ถ้วนก่อนเพราะเราก็ไม่รู้ว่าตอนนั้นมันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นหรืออาจจะเป็นเหตุการณ์แบบคุณบีก็ได้
อืมใช่ค่ะก็เป็นอุทาหรณ์ให้ระมัดระวังกันด้วยนะคะจะออกรถออกราอะไรอย่างเงี้ยนะคือต้องระมัดระวังอะเราไม่รู้เลยว่าเราจะได้ป้ายอะไรมากันแน่นะคะ